สวัสดีครับ มาฝึกทำโจทย์แนวข้อสอบอนุกรมกันต่อนะครับ ข้อนี้นะครับเมื่อเราเห็นชุดตัวเลขนะครับ ตัวเลขมีหลายตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องนึกถึงนั่นก็คือในเรื่องของการแบ่งกลุ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งกลุ่มได้ดังนี้นะครับ แบ่งเป็นชุดละสามตัวนะครับ ข้อนี้นะครับเราอาจจะมองเป็นรูปแบบของการคูณ หรือว่ารูปแบบของการหารก็ได้นะครับ ข้อนี้นะครับผมก็จะมองความสัมพันธ์นะครับของรูปแบบตัวเลขนะครับในรูปแบบของการหารอลองดูครับ ผมจะเอานะหกหารด้วยสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสาม ชุดที่สองก็ทำเหมือนกัน เอาสิบสองตั้ง และก็หารด้วยสามนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสี่ ชุดสุดท้ายก็ทำเหมือนกันนะ เอายี่สิบตั้ง และก็หารด้วยสี่ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับห้า คำตอบข้อนี้ก็จะตรงกับข้อขอข้อนี้นะครับตัวเลขเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดนะครับ เราไม่สามารถตีแฉกได้นะครับ ให้เราลองแบ่งกลุ่มครับ และก็หลังจากนั้นก็มาดูความสัมพันธ์นะครับของแต่ละกลุ่มนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ข้อนี้เราก็จะได้ว่าเราแบ่งเป็นกลุ่มละสามนะครับ และก็เราก็จะมาดูความสัมพันธ์นะครับของแต่ละกลุ่มนั่นก็คือเราต้องเอา เอาสิบสองตั้ง และก็ลบด้วยสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเหลือหนึ่ง ชุดแรกเรานำมาลบกัน ชุดที่สองเราก็ต้องนำมาลบกัน สิบ ลบแปด มีค่าเท่ากับสอง ชุดที่สาม เก้าลบหก ก็จะมีค่าเท่ากับสามคำตอบของเราคือสามก็จะตรงกับข้อคออ่าตัวเลขชุดนี้ครับ เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดใช่ไหมครับ เราไม่สามารถที่จะตีแฉกได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาคำตอบเนี่ยให้เราลองแบ่งกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะดูชุดข้อมูลนะครับ เป็นกลุ่มๆไปนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเอาตัวเลขนี้ครับที่มีปริมาณใกล้เคียงกันนะครับอ่าแล้วก็คำตอบก็จะตกกับข้อมูลชุดนี้นะครับ ซึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้อนุกรมของเราเนี่ยมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ เราลองพิจารณาตัวนี้นะครับ ว่ามันอยู่ในรูปแบบใดนะครับ จาก เก้าสิบสาม ลดลงเหลือ หกสิบสาม หรือว่าจะลดลง สามสิบ นะครับ จาก หกสิบสาม นะครับ เหลือ สามสิบสาม ก็ ลดลงมา สามสิบ เราจะเห็นเลยครับ รูปแบบของชุดนี้นะครับ ก็อยู่ในรูปแบบของการลบนะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบของเรานะครับ จาก สามสิบเก้า ลดเหลือ สามสิบแปด ก็ลบไป หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นจาก สามสิบแปด นะครับ มายังคำตอบของเราก็ ลดไป หนึ่ง คำตอบของเราก็จะเกิดจาก สามสิบแปด ตั้งลบด้วย หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด คำตอบก็จะตรงกับข้อ งอ ข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือเรื่องของการแบ่งกลุ่มชุดข้อมูลนะ สาม ห้า สอง เจ็ด สิบเอ็ด สี่ เก้า สิบเจ็ด และก็ คำตอบของเรานะครับ ซึ่งเราจะแบ่งได้ดังนี้คือแบ่งชุดละสามตัว และก็ลองมาดูความสัมพันธ์นะครับว่าแต่ละชุดเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ อาจจะเอาตัวเลขนี้นะครับ ห้าลบสาม มีค่าเท่ากับสองนะครับ ถ้าเกิดว่าคำตอบถูกต้องเนี่ยต้องได้ผลลัพธ์เหมือนกันใช่ไหมครับ สิบเอ็ด ลบด้วยเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราได้รูปแบบของอนุกรมนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กันแล้ว เราก็ต้องทำในลักษณะเดียวกันนะครับ สิบเจ็ดตั้ง ลบด้วยเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด นะครับ ซึ่งคำตอบก็จะตรงกับข้อก โจทย์ข้อนี้นะครับ ตัวเลขที่ให้มานะครับ เราไม่สามารถที่จะตีแฉกได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะมองเป็นกลุ่มๆไปนะครับ อลองพิจารณาครับ ตัวเลขที่มีความสัมพันธ์นะครับ เราอาจจะแบ่งกลุ่มได้ดังนี้นะครับ เจ็ด สิบสี่ เมื่อเราแบ่งกลุ่มได้แล้วนะ ก็ลองพิจารณานะครับ แต่ละกลุ่มนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ อ่า นี่นะครับ เมื่อเราตีแฉกอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า จากแปด จากสิบเอ็ดไปยังสิบห้าก็เพิ่มสี่ นะครับ ซึ่งตัวต่อไปอาจจะต้องเพิ่มห้า แต่ว่ามันก็ไม่ใช่คำตอบของเรานะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะรู้ว่านะครับ รูปแบบของอนุกรมข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นการบวกเพิ่มใช่ไหมครับ อ่า ลองดูครับ จาก เจ็ดนะครับไปยังสิบ ก็จะเพิ่มสามใช่ไหมครับ จาก สิบไปยังสิบสี่ก็จะเพิ่มสี่นะครับ จากสิบสี่นะครับไปยังคำตอบของเราก็จะเพิ่ม ก็ต้องเพิ่มห้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของเราเนี่ยก็จะเกิดจากอะไรครับสิบสี่ บวกห้า มีค่าเท่ากับสิบเก้า คำตอบก็จะตรงกับข้องอ